วันที่ 20 ตุลาคม 2566 เวลา 16:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังท่าอากาศยานทหารดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด Thailand International Ice Hockey Arena Chiang Mai อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณสนามไอซ์ฮอกกี้ภายใน Thailand International Ice Hockey Arena Chiang Mai ทอดพระเนตรการแสดงบนลานน้ำแข็งจำนวน 2 ชุดได้แก่ ชุดม่วนอกม่วนใจ ลานา Happiness in Motion The Skating Extravaganza เป็นการแสดงศิลปะร่วมสมัยถึงประเพณีวัฒนธรรมอันประณีตของล้านนา ผสมผสานท่วงทำนองที่มีความสง่างามและความสนุกสนานบนลานน้ำแข็ง และชุด The Greatest Show เป็นการแสดงที่ถ่ายทอดอารมณ์ ความสนุก ความมีชีวิตชีวาของผู้คนที่มาจากหลากหลายถิ่นฐาน แต่มีความฝันหนึ่งเดียวกัน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมไอซ์ฮอกกี้คู่เปิดสนาม ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงฉลองพระองค์กีฬาไอซ์ฮอกกี้ และทรงร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรด้วยความสนพระราชหฤทัย Thailand International Ice Hockey Arena Chiang Mai ตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ ลำปาง ดอนจันทร์ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ บนพื้นที่ 1,500 ตารางเมตร เป็นสนามแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง และกีฬาบนลานน้ำแข็งแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย มีขนาดสนามได้มาตรฐานในระดับนานาชาติ ในอนาคตจะใช้จัดการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งและกีฬาบนลานน้ำแข็งรายการต่างๆ ในระดับประเทศและระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังจะใช้เป็นสนามฝึกซ้อมของตัวแทนนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งและกีฬาบนลานน้ำแข็งทีมชาติไทย ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือ รวมถึงใช้ในการฝึกซ้อมของนักกีฬาเยาวชนไทย เพื่อนำไปสู่การพัฒนาวงการฮอกกี้น้ำแข็งของไทย ให้ก้าวไปสู่ระดับโลก รวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ ฝึกฝนและพัฒนาสหสาขาวิชาชีพ อาจจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในอนาคตต่อไป